เอามาดูไหม ลองดูจักหน่อย จะแตกบ่ นี่ครับทุกคน ก็จะให้ดูเชนะครับ นี่ครับโอ้โหไม่ได้เลย ถอนไม่ได้ ฝากเงิน เว็บนี้เป็นเว็บอัตโนมัตินะครับอันนี้ครับเรามาเข้าเว็บฝาก กดคัดลอกตรงนี้ครับ ดูชื่อนะครับแต่วันนี้ อาสมุดอันชื่น ไหนอันนี้โอนให้ดูสดเลยครับฝากให้ดูสดเลย เอา นี่นะครับวันนั้นฝากไป100 บาท 10:55ถอน 11 นาฬิกาแต่กูถอนเลยงบน้อย จัดการฝากเข้าไปครับอัตโนมัติ เอา ไทยพาณิชย์ เลขบัญชี500ครับลองดูว่าจะเข้าไหม สอบชื่อครับนามสกุลพิมพ์ปากถูกต้องครับโอเค หมดไปแล้วนะครับ เข้าแล้วครับโอ้โหไวมากเลย ไหนวะ เว็บนี้ อะไรดีครับเดกูล่าครับกีบอร์ด บุ้งหัวสิแตกป่ะ กันแตกสีลงอยู่ครับแตกกับสีลงคือกัน ลงให้เพื่อนๆดูกันไปเลย ก็กำลังใจเรียบร้อยเลย แตกไม่แตกก็ช่างมัน ไม่อยากจะลองดูเหมือนกันว่ามันจะแตกไหม โอ้โหหมดครึ่งแล้วครับ นี่แบบสดๆเลยนะครับเนี่ย เข้ามาเถอะ โอ้โหไม่เข้าเลย โอ้แย่แย่แย่ มันจะค้างครับ วันนั้นผมได้กันมาเยอะแล้วนะอันนี้ผมว่าไม่ได้แน่เลย วันนั้นกดแค่เท่าไหร่100 92 บาท โอ้โหไปอยู่ช่องซ้ายจริงเหรียญมาก็ได้ครับเหรียญต้องการเหรียญ มาจะไป บอลอดแล้วทุกคน เราบอลอดเราดูเอานะครับโอ้โหเราไม่ต้องมาแล้วจังหวะนี้ มาสองอีกแล้ว ป้าเขาให้ โอ้โหเกลือล้วนๆนะครับผม เดี๋ยวพูด เดี๋ยวพูดแต่ว่า คิดได้แท้ โอ้โหจะได้พูด เหรียญอะไรกับประมาณทุกอย่างเลย สปินฟรีกับประมาณ โอ้ หยอกใจ ก็ต้องจิตกับรอยตาดิ มาเมื่อคืนนี่เราตาเราไป เอ้าใครสูมาวะ เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย กูวิ่งหัวหลอนอยู่เลย เหรียญอะไรเหรียญ โอ้ยแย่กว่า โอ้ยยิงเดือดเลยเฮีย มันหลอกครับทุกคน บ่มาเกลือแล้วเออมาเกลือเถอะเกลือเด้ง เห็นปะเกลือละ นี่ครับโอ้โหมาแล้ว6ช่อง เราลุ้นครับ โอ้ รู้แล้วมาทำเนี่ย มาแล้ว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 เดี๋ยวมาแล้วโอ้โห กับคิวมาแล้ว เดี๋ยวมาของแท้มาทำเนี่ย
เหรียญ อีกขออีกรอบนึง 1 2 3 4 5 โอ้ มา2 เหรียญแต่เยอะขาดทุน มาเยอะ อีกรอบนึงขอรอบนึงขอรอบนึง เด็กเยอะนะรอบนี้ขอรอบนี้เฮ้ยสองทุนพอหนูมาเร็วแต่มา5 บาทนี่ ล่าครับ เดี๋ยวบอกว่ามีแค่เนี้ย โอ้ โอ้โหมาอีกรอบนึง 50เหรียญแน่20ก็ได้ เกียร์ 25บอกนะว่าจะเกียร์อีก อีกช่องเกียร์จริงๆ ไป3ช่องพอจะได้อยู่ มา6ช่องอยู่รอบนี้ โอ้มี25เหรียญนึง10 2เหรียญ เหลือ20เด็กเกลือนะทุกคน50มาแล้วโอ้โห โอ้โหครับพอมาเต็มจอเลย เต็มจอวะอีกจอนึงอีกเหรียญนึง100นึงโอ้โหเหรียญ100ไม่มีเลยวะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เหลือจะเกลือวะ เหรียญนึง แล้วอีกรอบนึงอะไรวะ เกลือแล้วโอ้ย ผมว่าซ้ำอีกพอครับทุกคนพอดีผมไม่รู้ครับ พอ ผมว่าเท่านี้นะครับทุกคนผมไม่รู้ครับขี้เกียจปั่นแล้วคนไม่แตก ไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับทุกคน ที่ผมเพิ่งปิดคลิปเมื่อกี้ผมลืม ไปให้จบนะ นี่นะครับที่ว่าผม ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย ผมได้มา200นะเนี่ย นี่นะครับเหลืออยู่200นะครับบัญชีฝากเข้า500แล้วในนี้ ได้อยู่200ฝากเข้าไป500จะถอนให้ดูเลยนะครับ ถอนก็ง่ายๆครับเนี่ยกดเข้ามามันไม่ต้องยุ่งยากครับเนี่ย ใส่จำนวนเงินไปเลย มันจะเข้าบัญชีอัตโนมัติ700แล้วกดคำว่าถอนเลยครับ นี่ครับแล้วมันจะหายไปตรงเนี้ย มันจะ ไม่เข้าบัญชีนะครับต้องเข้ามาดูตรงนี้ ประวัติการถอน โอ้โหเข้าแล้วครับไวมากเลย500พี่ไม่ใช่ ถอนกี่ร้อยวะ โอ้นี่ประวัติฝาก นี่ครับประวัติถอน700กำลังถอน นี่ประวัติล่าสุด400ครับพอถอนเสร็จจาก700ตรงเนี้ย700ตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ นี่วันที่ผมถอนไปเมื่อวาน21ฝากเข้าน้อยครับผม ทีละร้อยเนี่ยฝากเข้าเมื่อวาน121ถอน500รอดูกันนะครับ คลิปมันอาจจะยาวไปนิดนึง นี่ยังไม่เข้าเลยครับ เข้าแล้ว เข้าแล้วครับ นี่นะครับ เข้าไวมากครับ นี่ผมเล่นแค่นี้นะครับผม ไม่โลภครับถ้ามันจะแตกมันก็แตกตาแรกแล้วแหละ